ได้ครับพ่อ สวัสดีพ่อศักดิ์นะครับ
เลขล่างขึ้นบน
เลขล่างขึ้นบน
เลขบนขึ้น
พ่อ
เลขเด่น
ก็เลขวิ่งบนมันก็เข้าอยู่เกียรติกันเนาะก็ยังปล่อย4กับ7
ครับ เขา ครับพ่อ ครับ
แต่ว่ามันเป็นหน่วยมันไป10 จ้าหมด
มันไปเซฟพ่อไปเน้น37บ่พ่อ37คักเนาะพ่อเนาะ
3 7 มันเป็น7
มันเป็น 79
9 9ก็ปล่อย9ก็ซื้อพร้อมได้9 1 9 2 9 3 9 4
อ่าเพราะว่าเพิ่นนี้เลขดังพี่น้องเพราะว่าเก้าดังมันกระแส
เก้าดังก็เลยหนีจากเลขดัง
อ่า ไปเด่นเจ็ด
มาบ่มีซ้ำ
ครับ
ออกเลขดังซ้ำ
อืม <laughs> เอา นะครับ มีงวดแม่นงวดบ่แม่นแหละท่านผู้ชมพี่น้องนะครับผู้ใด
บ่สูตรนี่เข้ามาจนเฮ็ดจนขนหัวลุก
ครับพ่อ
สูงสุด8ตัว8ตัว6ตัว4ตัว2ตัว
ครับอ
เอามัน
ืม
เข้าสูง
ก็เดินนี้เนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้ยบ่เดิน
เหลืออยู่สองคู่ก็ออกสองคู่
ทั้งเฮ็ดจนขนหัวลุกเนาะ
ครับผม
มันหัวตะลุดงวดนี้ล่ะ
หัวก็หลุดหมด
ครับ
เอาฟันงวดนี่เด้อบัดนี้
อ่า
งวดนี้ก็ได้สี่คู่
ได้ซี่คู่บ่ปู
สี่คู่ตรง
ได้ 4คู่ได้ 5
อืม
ๆแต่ว่างวดที่แล้วมันหลุดเด้
คู่
ครับ
งวดที่24นะ
อ่างวดที่แล้วหลุด
แม่น
ครับปู
มันเราจะมาลุ้นงวดที่25 มันจะเดินต่อบ่
ครับผม
หรือมันสิพอแค่นี้
อืม
มันเดินต่อบ่จังว่าเฮ็ดโตไว้อยู่
อ่า
คู่ได้เลยอาจารย์
มันมีอยู่สี่คู่
อืม มื่อนี้เป็นงานบุญนะท่านผู้ชมเด้องานบุญนะครับผม งานบุญ
ว่านเขา
อยู่วัดนะครับ
ปวด
เทศถนนเขาวัดแล้วมื้อนี้
ส่วนเชิญไปโอน
เทถนนเขาวัดนะพ่อ
ว่าได้กุศลแห้ง
ได้กุศลแห้งนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อ่า
พันหน้า
บุญนี่บ่ต้องรอโชครอลาภก็ได้คันเฮ็ดมันบ่พ่อ
แม่นได้เลย
ครับได้เลย
นอบ่
ไอ้งวดนี้ละ
ครับ
นี่ละ
หน้าว่า
อืม
เรียก
งวดที่แล้วมันหลุดนี่
ครับ
หลักหน่วยมาเป็นหลักสิบ
อืม
มาหัน
หลักหน่วยเจ็ดเนาะปูเนาะ
แม่น
มาขึ้นมาอยู่หลัก
บนเนี่ย
8 7
สิบ
นี่สองตัวนั้นเป็นเลขวิ่งหรอก
6กับ 8 บัด 6 กับ8
ครับ
เฮาวิ่ง4กับ7งวดที่แล้วแม่นบ่
แมน ครับ
มันเฮามาเน้นที่
4 กับ7
4 เพราะวันส้น
ครับ ครับปู
4 มันเลยหลุดปานนี้มัน
ผมเน้นเกียรติผมเน้นเกียรติเด้ว่างั้น
7 มันมาหลักสิบ
ครับผม
นี่ก็ถือว่านั่นงวดนี้มันจะเป็น9กับ
เน้นเกียรติได้ว่างั้น
9กับ 5
5 มันจะมีอยู่4คู่ตัวนี้
ครับผมโอ้ท่านผู้ชมสี่
4 คู่
เอา
คู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
สองตัว อาจารย์ได้9กับ5บ่
ได้9กับ 5นะครับ
อ๋อผมคือได้เห็น6กับ
6 กับ 8 นี่เด้
6 กับ 8
6
6กับ 8 ต่างหาก
เพิ่นรับเพิ่นได้แล้ว
6 9 8
กับ 6กับ
ว่าตรงกันเลย
9 6
บ่ตรงว่า
8 9 กับ
5 8 5
ก่อนมัน 4
5อันนี้มันเป็นหลักหน่วยนะมันหัวตะมาหลักสิบงวดเดียว
กับเป็น 7 แม่นแม่นแม่น
ครับอืม
แม่นวางบัตร6กับ
6 กับ 8
6 กับ
แม่นตรง
8 หน่วย
8
ๆถือว่าเพชรนี่979นี่ผิด
โอ้ 979ผิดน้ำปูน้องงวดที่แล้ว
ไล่ละเครื่องละกลาง24 25 งวด
มันจะเป็นสิ
ครับ
นี่มันไป 10ว่างั้น
มันเฮาเลยเทีย
สี่คู่เนี่ยบ่ปู
แม่นมันจะเป็นสี่คู่ยังพวกจังซี่เห็นบ่
ครับ
นี่งวดมันออกกัน
อืม
4คู่ก็ตัดไปแล้ว2คู่แล้ว
ครับ
มันก็ถือว่าเดินดีเด้มันจะมีสี่คู่นี่
ครับ
ว่า
52
ผม
งั้นเหลือแต่3 7ตัวเดียว
72 53 73มันก็ออก73นี่เลย
ครับ
งวดต่อมาก็07 06 26 27จังซี่แหมก็ออก 27
ครับ
ซื้อตอนนี้ไม่ขาดทุน
แม่น
อืม
นี่ อันนี้มันได้สองคู่นี่ 26 46 มันออก
ไทยบ้านเนาะผู้หนึ่งมักเลขกันที่
ครับ
46งวดที่แล้วนี่
บ่ผิดจะเกี่ยวให้เขา
มันเป็น 10คู่บนนี้นี่เฮาฟันหน่วยเลยนะนี่
เล่ง ดันไปเป็น 8 9 ลาก
ครับ
คือเด่นหน่วยเลย มันหัวต้องมาหลุดงวดเดียวงวดเดียวมันบ่เด่นนี่
อืม ครับ
จับคู่นี่ออกนี่มันจะเป็นก็ยังเป็นงวดนี่
ครับ
มันจะเดินต่อ
ครับ เก้ากับหาอยู่หลักหน่วยติปู
แม่นเน้นหลักหน่วยแต่ว่างวดที่แล้วมันมาหลักสิบ
เก้ากับห้าเน้นหลักหน่วย หกกับแปดหลักสิบ ครับหกเก้าหกห้า แปดเก้าแปดห้าสี่คูท่านผู้ชมอันนี้เป็นบนมาปู
บนนี่นี่
บนนะครับ10บนหน่วยบนสองตัว นะครับท่านผู้ชม10บนหน่วยบนสองตัว นะครับ นี่ครับหลักสิบคือหกกับแปดเด้อครับ
เขาก็คักแล้วงวดนี้เต็มเต็มเลยละงวดนี้
หลักหน่วยเก้ากับห้างวดที่แล้วสี่กับเจ็ดเจ็ดมาหลักสิบเนาะปูเนาะ
แม่นมาหลักหน่วย
โอ้เจ็ดมาหลักสิบ
ตัววิ่งมัน
ตัววิ่งนะครับท่านผู้ชมเอามือนี้งานบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ เทถนนพี่น้องเทถนนลงมาศาลาจากนาวัดนะครับจากนาวัด เทถนนลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
ยังมาได้เลยได้เลยอยู่ 5 กับ 7มันก็ออก79งวดที่36งวดนี้เป็นงวดที่37ยังมันได้เลยด้วยนี่ เขา นี่เลขวิ่งบน
เลขวิ่งบน
นี่งวดที่แล้ว
ครับ
งวดที่แล้ว มันออก79ก็คือว่านี่เขามาเน้นหนังสืองวดที่แล้วนี่315มันบ่เขาจับเป็นหลักสิบ
ครับ ครับ
เขาจับนะ
ครับ
แต่เขาเอาตั้งสี่เอาตั้งสี่ตัวมันจะถือทุกงวดแต่ว่าถ้าเอาแต่สามตัวนี่ก็ถือทุกงวดแต่ว่าหัวตัวมันหลุดงวดที่แล้วนี่
ครับ
315มันบ่เฮาเฮ็ด135มันบ่
ครับ
นี่ล่ะมันมาออกตัวนี้นี่ นี่คือเลขวิ่งของมันแต่ว่าท่านนี่หลุดเลย
ครับปู
36งวดรวดกันนี่งวดที่37ที่
ครับผม
4กับ6นี่สิ นี่ล่ะกันเฮาจับเพื่อเก่านี่มันจะเป็น804
อืม ครับ
เป็นหลักสิบใช่ไหม
งวดนี้บ่ อาจารย์
ของวันนี้
อ๋อ
นี่เด้
ครับ
979งวดก่อนมัน544นี่มันจะได้ตัวนี้วิ่ง
อ๋อ
เลขวิ่งมันได้หลุดบ่มีผิดหวังตัวนี้
ครับ
นี่มันได้หลุดของงวดนี้
สุดสี่คู่เมื่อกี้สุดไหนครับปู
ชุดนี้
นี่เอาท่านผู้ชม
อันนี้คือเด่นสองตัวมาตัว
ครับ
เป็นสองตัวอันนี้คือหลักหน่วยโดยเฉพาะแต่ว่างวดที่แล้วมันหลุดไปหลักสิบหลักหน่วยว่าท่านใน
ครับปู ครับ ครับผม หลักหน่วยวันนี้คือ 9 กับ 5 นะปูเนาะ
แม่น
หลัก10 6 กับ 8 นะครับ
แม่นจับคู่กันออกเลย
จับคู่นะครับ
มันจะมีสี่คู่ตรงๆ
6 9 8 9 6 5 8 5นะครับ4คู่บนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสูตรยังปูเนี่ย
อันนี้เลขวิ่ง
อันนี้เลขวิ่ง
แม่นงวดที่แล้ว
ครับ
5 กับ 7
ครับผม
5 กับ 7งวดนี้4 กับ 6
ครับ งวดนี้4 กับ 6
แม่น
6กับไปชนในปูชนหลัก10
เออ
แม่น
ครับ เอ้าแต่ว่าในสูตร4คู่คือบ่มี4ปู
ในสูตรอันนี้
นี่ อันนี้บ่มี
มันก็มีหกเลยนะ
4มี6ชนแต่ 6 ครับผม
แม่นมันก็เป็น 6 9 6 5เป็นสิ
ครับ6 9 6 5 9 กับ5 บ่มานำกันบ่ปู
ถ้าขอเพิ่นขอเพิ่น ขอเพิ่นนั่น
บ่มันคนละอัน
ได้น่ะเพิ่นว่านั่นน่ะขอ
คนละอัน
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 สั้นๆนึงดอกสีกเอาสีกเอาน้อยๆ
จะมีสี่คู่
แต่ว่าสูตรที่เดินดีสูตรนี้เนาะปูเนาะ
มันก็เดินดีอยู่ที่หัวแต่มันหลุดงวดที่แล้วนี่
หลุดงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องหลุดปูกะว่าหลุดได้พี่น้องเด้อ
อาจารย์มีกระดาษบ่ครับมีกระดาษบ่ไหม
เอางวดนี้แคปเอาท่านผู้ชมนะครับแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ9 กับ 5 หลักหน่วย6 กับ 8 หลัก10ปู40นะครับ6 9 8 9 6 5 8 5บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไปเบิ้งบรรยากาศ เทพื้นเทปูนนะครับผมท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศ <laughs> แซ่บบุลูก <laughs> นะครับผมบรรยากาศมื้อนี้ครับ เทปูนเทถนนได้พี่น้องเด้อ เทถนนลงมาจากด้านบนนะครับผม นะครับชาวบ้านรวมแรงรวมใจกัน นะครับพอซักแต่ยุพุ่นละ พุ่นนะครับ เอา นะครับท่านผู้ชม ชาวบ้านรวมแรงรวมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ สาธุบุญนะครับ สำหรับ FC นะครับหน้าที่อยากจะร่วมบุญปูบ่าวเฒ่าก็ลงคลิปให้ละเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปูให้มาเลยที่พ่อ
ว่าจะปูเต็มที่แน่บ่หายจักเที่ย
ปูให้มาแล้ว69 65 89 85แมนเหลือแต่พอสักนี่ละงวดนี้จะเป็นจังไดนะพ่อ
มาถูกกันด้วย
ได้เบอร์เรียนเบอร์มาอยู่
ยังท่านได้เด่นตัวใดเห็นมาพ่อ พอสักรอก่อน อย่าเผลออย่าเผลอนะพ่อเนาะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอพ่อศักดิ์บอกเดี๋ยวต้องเจอ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ สำหรับ FC อยากจะร่วมบุญเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่าก็ลงให้ละเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับร่วมบุญร่วมสร้างน้ำปูได้
ขีดไว้แล้วขีดไว้แล้ว
นะพี่น้องเนาะ
ลักนี่ละลักนี่ละ
นะครับผม ร่วมบุญร่วมสร้างได้เด้อพี่น้องเด้อเทถนนแล้วก็ยังเทลงขั้วเป็นบ่พ่อ เหลือเทลงขั้วนะพ่อเนาะ
เออยังลงทั่ว
อ่าครับ
รถมาต่อกันเลยบ่อ๋อ
เอานะครับท่านผู้ชม
รถมาต่อกันเลยบ่นี่
ชาวบ้าน
ไม่เม็ดลงไหม
เพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มื่อนี้เป็นงานบุญพี่น้องนะครับ ถนนเทลงมายาว นะครับ เหลือแต่ลงขั้ว ปูก็ให้เลยเด้อชุดบนนะพี่น้องเนาะชุดบนสี่คู่ นะครับสี่คู่ นะครับผม ครับชาวบ้านก็มาเต็มเลยพี่น้อง ครับ <laughs> เอาอย่างไรคุณพ่อ <laughs> ทางนี้จังเทอีกที่มาพ่อ
ว่าคันมันเหลือ
อ๋อเอาทำมันเหลือจะเทมาพี่อีกท่านผู้ชม นะครับ ได้จะคิวนี่พ่อทั้งหมดนี่
24 คิว
24คิว เอามาพี่น้องเนาะ นะครับแต่ว่าถ้าปูมีงบปูก็จะเทหมดแหละพี่น้อง แต่ว่าจะเทลงครัวก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ สายบุญเท่าก็ได้ลงให้ไปแล้วนะครับ ผู้ใดอยากจะร่วมบุญกับปูนะครับ อยากจะร่วมสร้างเนาะพี่น้องเนาะครับ เอา นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ ชุดบน พี่น้อง นะครับชุดบน
บวก4เป็น9
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดบนนะครับผม
7บวก
9 กับ 5 หลักหน่วย 6 กับ 8 หลัก 10 นะครับ
7บวก9เป็น
6 9 8 9 6 5 8 5 นับปู่40 นะครับ อันนี้เป็น
อันก็คือ
หลัก 10 หลักหน่วยบนนะพี่น้องเนาะ เอานะครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ